ไม่แต่ทำกับข้าวเป็นเล่นกีฬาเก่งใช่ไหม ใช่ไหม How to เข้าไปในใจแหวกเข้าไปแทรกเข้าไปให้ฉันเข้าไปก่อนเขาต้องทำยังไง I'm gonna be like morning morning ของเธอ go everywhere and treat me like a couple เป็นตัวจริงที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่แว่นก่อน
อยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใคร
ขอไม่ใส่แว่นก่อน
Morning morning ของเธออยากตื่นขึ้นมา Good morning ข้างเธอได้เจอกันทุกวัน มีแกอยู่ข้างฉันก็คงดี ไอ้หมอนี่ Morning ไอ้หมอนี่ ก็อยากจะเหมือนเขา ไอ้หมอนั้นทำอะไรก็ต้องไปตามเขา Do everything ทำให้ได้ทุกอย่าง Smart skill high ทำให้ได้ตามสั่ง ไอ้ตอนสอบเข้าทำไมต้องเตรียมไอ้เรื่องไม่ดีผมก็ไม่เสี่ยงเวลาที่มีก็เอาไว้เรียนไม่ว่าอะไรต้องทำให้เนียนไว้ก่อน แต่เธอก็ยังไม่สนไง How to เข้าไปในใจแหวกเข้าไปแทรกเข้าไปให้ฉันเข้าไปก่อนเขาต้องทำยังไง Gonna be like morning morning ของเธอ go everywhere and treat me like a couple เป็นตัวจริงที่หนึ่งอยากให้นึกถึง
ได้ไหม เธอ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เชอรี่ ชุดมหาลัยน้อง
ของเธออยาก
ทำไมน้องคนนี้ตันๆครับพอดีกินเยอะค่ะ
เจอกันทุกวัน
นะฮะยังไม่ได้คายงูเหลือมออกจากท้องเลยเหมือนมากค่ะนะฮะ
No, no.
สวยสตึงมากนะฮะเรียกว่าสะพรึงดีกว่าพี่คิวสวัสดีค่ะได้อยู่ค่ะได้อยู่แปลว่าไม่ได้พี่แตงโม
I'm gonna be like morning, morning ของเธอ go everywhere.
พี่ต้อมน่ารักมากขอบคุณค่ะวันนี้เราจะใส่ชุดนักศึกษา เพื่อมาอ้อนคะแนนโหวตจากบรรดาทุกด้อมด้วยว่าวันนี้สองทุ่มยี่สิบห้าอุ๊ยสองทุ่มห้านาทีรายการ Song Rider วันนี้นะจะออกเป็นรายการสดเพื่อให้ทุกคนได้แบบชมมินิคอนเสิร์ตจากบรรดาทั้งสามคนว่าจะเป็นปลางปลางทิพย์อันดับหนึ่งแน่นอนสองพี่ก้องเมื่อไร่นะครับอันดับสามพี่แน็กชาลีของเราเรียกได้ว่าเป็นม้ามืดพี่เมียวพี่ก้องค่ะเรียกว่าเป็นม้ามืดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะวันนี้นะฮะ ขนอุยในนามของนะฮะตัวแทนของชาวด้อม <laughs> คิดเอาเองนะฮะมโนเองว่าวันนี้เราจะมารวมตัวรวมพลังกันนะครับในการที่จะโหวตให้กับแน็กจะคว้าอันดับไหนก็ตามแต่ขอให้เราได้ทำถึงที่สุดได้ไหมล่ะ อีกประมาณแค่สองชั่วโมงนะครับเราจะอยู่ด้วยกันตรงนี้ได้ไหมหรือว่าจะให้ต้อมลงก่อนนะครับแต่ว่า ปกติต้องไลฟ์ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตเป็นวันพิเศษพิเศษหน่อยได้ไหมเรียกว่าใส่ไข่หลายฟองเราจะแบบอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไปดูทีวีแล้วก็โหวตพร้อมๆกันว่าการโหวตแล้วก็หมายเลขของพี่แน็กชาลีของเราระหว่างพี่ก้องแล้วก็ปลางปลางทิพย์นะหมายเลขอะไรบ้างและเราจะมาร่วมกันโหวตบนหน้าจอของเราตรงนี้พร้อมๆกันหลายๆคนคงจะน่าจ้องทีวีอยู่แล้วเออบางคนมีมือถือเครื่องเดียวทำไงถูกปะเออนั่นน่ะสิบางคนมีถือมือถือเครื่องเดียวแล้วจะโหวตยังไงอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆคงไม่ได้แบบไปแย่ง engage แย่งคนหรอกปกติถ้าเกิดแน็กไลฟ์บน TikTok เนี่ยต้อมหรือคนอุยลงให้แน่นอนแต่ว่าด้วยความที่เขาไปออกรายการทีวีใช่ไหม อัพ อัพ นะฮะพี่บ่าว เตันอยู่ไหนเตันตื่นหรอไหม ทุกคนนะฮะ ออฟออฟมาไทยนุยออฟมาไทยกินกุ้งล็อบสเตอร์อืมออฟ ออฟไซยาออฟออฟกุ้งล็อบสเตอร์ ไม่มี ไม่มี ออฟนี้ออฟนี้ ออฟไม่ไม่รู้เรื่องเลยออฟนี้
ก็ไม่เสียเวลาที่มีก็เอาไว้เรียนไม่ว่าอะไรต้องทำเนียนไว้
คุยกันแรงตา
ก่อน แต่เธอก็ยังไม่สนใจ
ออฟ ออฟ
How to เข้าไปใน
ได้ไหม
แวะเข้าไปสาดเข้าไปให้ฉันเข้าไป
ได้ไหมน้อง
เขาต้องทำยังไง
สวยไหม
I'm gonna be like morning morning ของเธอ go everywhere and treat me like a couple เป็นตัวจริงที่หนึ่ง
ทวนฝากทักทายน้องออฟนะฮะน้องชายสุดที่ love ของต้อมอีกคนหนึ่งด้วยนะครับน้องออฟน่ารักมากเอาจริงๆนะขออนุญาตพูดถึงน้องออฟก่อนนะฮะคือออฟโคตรน่ารักเลยรู้ป่ะเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยออฟจะเป็นเอาจริงๆนะเห็นเขาเป็นแบบนั้นน่ะเขามีสัมมาคารวะนะอาจจะส่วนหนึ่งเดี๋ยวอาจจะแบบมีแน็กด้วยอะไรด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบ เป็นคนแบบนั้นจริงๆอ่ะนะฮะถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆเนี่ยต่อให้เขาแบบ เอ่อทำตามแน็กหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังไงมันก็มองออกแต่ว่าด้วยความที่น้องออฟเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักจริงนะ เป็นคนน่ารักแล้วก็มีสัมมาคารวะอีกอย่างหนึ่งแล้วเป็นคนใต้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราผมเนี่ยผมเอ่ออย่างคนอุ้ยจะรู้ว่าเป็นคนใต้เขาจะเป็นคนยังไงใช่ไหมครับคนใต้ใจเต็มแน่นอนครับทุกคนแล้วก็น้องน่ารักมีสัมมาคารวะแล้วรู้จักแบบเด็กรู้จักผู้ใหญ่แล้วก็เอ่อเรารู้ว่า เอาง่ายๆเพราะว่า อย่างอย่างต้อมเนี่ยเรียนรามใช่ป่ะต้องมีเพื่อนใต้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แฟนต้อมส่วนใหญ่ก็เป็นคนใต้ <laughs> ก็เป็นคนใต้ออฟก็ยังงงอยู่ว่าทำไมพี่ต้อมพูดใต้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับฝากน้องออฟด้วยรักด้วยนะครับน้องออฟน่ารักมากและผลงานเพลงที่ออฟทำนะครับเดี๋ยวพี่ต้อมจะกับบรรดาแฟนคลับนะฮะช่วยกัน support น้องออฟน่ารักมากแต่ว่าออฟ เมื่อคืนกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยออฟคิดว่าออฟจะได้กินไหม ออฟคิดว่าออฟจะได้กินไหมเมื่อคืน สนใจเป็นแฟนกับผม จริงไหม
ลงหมดใจแบบ
จริงไหมนี่
อะไรอ่ะ
ออฟพูดแบบนี้เนี่ย
Perfect ต้องไม่มีแต่ฉันกับข้าวเป็นเล่นกีฬาเก่งใช่ไหม ใช่ไหม
เติ้น เติ้นแสแรงผ่านนั้นนะนุยคิดจริงนะ
How to เข้าไปในใจแหวกเข้าไปสาดเข้าไปให้ฉันเข้าไปก่อนเขาต้องทำยังไง
นุยคิดจริงนะ เติ้นแรงจริงไหมนี่
I'm gonna be like morning morning ของเธอ go everywhere and treat me like a couple เป็นตัวจริงที่หนึ่งอยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใคร Morning morning ของเธออยากตื่นขึ้นมา Good morning ข้างเธอได้เจอกันทุกวัน มีแกอยู่ข้างฉันก็คงดี
เอา อืม เติ้นเติ้นแรงแล้วนะ เติ้นแรง แรงแรงแล้วนะนะฮะเออ เป็นเป็นโมเดลกับกับกับหนุ่ยไม้
หายทั้ง
หนุ่ยโชดมาช่องช่ามปีแล้ว
เตรียมไอ้เรื่องไม่ดีผมก็ไม่
โชดมาช่องช่ามปีแล้ว
ว่าอะไรต้องทำให้เนียนไว้
อืม ถ้าถ้าเติ้นแรงผ่านนันนะหนุ่ยกาไม่ปฏิเสธนะอืม <laughs> นะฮะเออไม่ไม่ หนุ่ยหนุ่ยเอาจริงนะหนุ่ยเอาจริงนะน้องบ้าวนะหนุ่ยเอาจริงนะ อืมหนุ่ยเอาจริงนะ เออหนุ่ยไม่กลัวนะ <laughs> เด็กนักเรียนที่ไหน เอามาเปิดช่องให้แล้ว <laughs> นี่ทุกคนหลักฐานด้วยนะครับทุกคนกรุณาแคปหลักฐานตรงนี้ด้วย ว่าออฟนะฮะ ขอคนอุยเป็นแฟน เห็นชุดนักศึกษาไม่ได้เลยนะออฟ เวลาไป พี เค กับสาวๆเนี่ยนะฮะ ทำเป็นก็ล้อก็ติกนะ เห็นไม่ได้เลยนะ เวลาเห็นผู้หญิงเห็นใส่ชุดนักศึกษาเนี่ย อืม รู้ว่าชอบขนอุยก็เก็บไว้ก็ได้ไม่ต้องมาบอกในที่สาธารณะแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องมาบอกคนอื่นก็ได้เราเก็บไว้ความลับของเราสองคนน่ะเตินนี้ อืม <laughs> เข้าใจ <laughs> เออทุกคนฝากแคปนี้ด้วยฝากแคปด้วย อืมว่าออมอ่ะจะตกเป็นของคุณอุยแล้วนะฮะในไม่ช้า ฝากหนึ่งเพลงจัดให้คุณอุยด้วยนะครับ และมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาออฟฟี่ ทุกคนฝากเป็นพยานด้วย ว่าออฟซีของเรา เป็นโมเด็ก กับ คนอุ๋ยแล้ว
How to เข้าไปในใจแต่เข้าไปสอบเข้า
ไม่ต้องมาไม่ต้องมายกมือแบบนี้นะฮะ
เขาต้องทำให้ได
เธอจะตกเป็นของฉัน
้
เธอจะตกเป็นของฉันนะฮะเธอจะต้องตกเป็นของฉันนะฮะอืม เริ่มคลิปทำคลิป ทำคลิปปั้มกันนาทีนึง ออฟคือวันนี้เนี่ยครับพี่ต้อมขึ้นมาไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวรวมตัวออฟไป ออฟได้ไปสตูสตูด้วยไหม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันโหวตนะครับแล้วก็ถ้าเกิดออฟไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ออฟด้วยนะครับฝากแบบอัดคลิปน่ารักน่ารักมาลงด้วยนะออฟแล้วก็วันนี้พวกเราจะรวมตัวรวมพลังในการโหวตคะแนนให้กับน้องออฟนะฮะไม่ใช่ให้กับแน็กของเรานะครับลูกพี่ลูกพี่ออฟจะเชียร์ก็ลูกพี่ผมเพิ่งตื่น โอ้โห ถึงว่าดิ อืม บ้าบอคอแตก นะครับทำงานหนักเมื่อคืนคุยกับสาวแล้วก็คุยกับคุยอันออฟบอกว่าไม่กลัวนะเมื่อคืนในพี่แน็กบอกไอ้ออฟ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  เพราะว่าอะไร เพราะว่าสาว โทรไปหาลูกพี่ไง นะฮะ ผมนอนสิบเอ็ดโมงเช้าโอ้โห โทรไปหาลูกพี่ พี่แน็กไปไหนแล้วอ่ะพี่แน็กไปไหนแล้วอ่ะตอนนี้ฉันโดนปล้นฉันโดนปล้นจริงๆจริงๆฉันโดนปล้นออฟตอบว่าไงรู้ไหมไม่กลัวนะครับขอให้ได้กินกุ้งผมไม่กลัวนะครับจะฟ้องลูกพี่จะฟ้องใครผมก็ไม่กลัวออฟบอกแบบนี้ สรุปคือกลัวจริงหรือเปล่า ไม่กลัวจริงหรือเปล่า นะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนี่สัญลักษณ์อะไรออฟทำสัญลักษณ์อะไรนะเนี่ย ประทัดเหรอ ออฟนี่ประทัดเหรอ ห้องดำ ไม่กลัวก็บ้า <laughs> อ๋อช็อกโกแลต คือสรุปคือเอาช็อกโกแลตหรือว่าเอากุ้งอ่ะออฟ เอาช็อกโกแลตหรือว่าเอากุ้ง นี่ ไม่รู้ว่าน้องว่างหรือเปล่านะ เอาช็อกโกแลตหรือเอากุ้ง เอาหมดเลยครับโอ้โห เอาจริงๆนะ นะครับออฟ ต่อให้มีคนพูดว่าอะไรนะออฟกินยุอย่างนั้นอย่างนี้พี่ต้องไม่เชื่อนะพี่ต้องไม่เชื่อนะครับมีต้องไม่เชื่อว่าออฟเป็นคนกินเก่งพี่ต้องไม่เชื่อเลยแค่แค่ขอแล้วก็ขอให้สุดแล้ว <laughs> แค่ขอแล้วก็ขอให้สุดขอสองอย่างเลยนะช็อกโกแลตกับ ช็อกโกแลตกับกุ้ง lobster ห้องดำกำลังรับชมไม่มีไม่มีไม่มี
จะต้อง perfect
ไม่มีไม่มี
ทำกับข้าวเป็นเล่นกีฬา
หมดนั่นคือหลายหมื่นเลยนะใช่ไหม
How to เข้าไปในใจว่าเขา
ออฟได้กินยังวันนั้นที่ไปอุ๊ย
I'm gonna be like
เปิดเพลงออฟหน่อยจัดไปออฟเดี๋ยวพี่ตั้มเปิดเพลงของออฟให้แป๊บนึงนะ เพลงออฟล่าสัตว์แห่ล่าสุดที่ออฟปล่อยออกมานะครับเพราะมากเลยนะ ออฟซีของเราผมชอบนะลายลายการเขียนเพลงของเขานะผมชอบการลายลายการเขียนเพลงของเขาออฟเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้แบบแกล้งชมนะ เพราะว่าไอ้เพลงวิดีโอวิดีโอของเขานะไม่งั้นน่ะไม่ดังหรอกครับ เนี่ย อันนี้เพลงล่าสุดที่เขาลงนะครับไงบ้าง เอาจริงๆนะครับทุกคนอยากจะให้ทุกคนไปฟังน้องเยอะๆแล้วก็ไปสนับสนุนน้องออฟเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบแต่งเพลงดีแล้วก็มีลายเสียงลายของการทำเพลงที่แตกต่างจากคนอื่นด้วย
เราไม่เจอกันนานแล้วเธอนั้นเป็นไงบ้างเธอบอกสบายดีแล้วเธอล่ะเบาไทยบ้านเธอเป็นไงบ้างฉันสบายดีไม่ต้องห่วงแต่ช่วงนี้มันน่วงหน่วงเพราะอากาศมันหนาวเธอไม่ใจฉันเหงาไม่เคยมีสาวๆมันเคยกับเคยเขาอยู่คนเดียวมานานอาการเลยเช้าๆเลยต้องนั่งสงสารมีแค่ทำมันเท่าฉันนั่งมึนแล้วก็นั่งเมานั่งนึกถึงเรื่องเก่าเรามันลึกซึ้งแบบอย่างเอานั่งยันเช้าจนสั่งเมายังไม่นอนเลยพี่กินท่อม
พี่แน็กบอกคุม จริง เพราะ เพราะ
แล้วก็ต้มแล้วก็เฝ้าอีแต่ไป แต่บอกน้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยเพราะยังไงพี่รักน้องเพียงคนเดียวเหมือนเดิมเป็นเหมือนกันอากาศเริ่มหนาวแต่อาการพี่เริ่มยาน
ใช่คือด้วยความที่แบบเราคุกคีกับพี่น้องชาวใต้ใช่ไหมว่าต้องเรียนรามแล้วก็จะเจอกับพี่น้องชาวใต้เจอเพื่อนใต้อะไรเงี้ย
พี่ก็
แม้กระทั่งตอนที่ต้องมีแฟนนะครับต้องก็มีแฟนส่วนก็ก็เป็นคนใต้
ไม่ต้องแปลกใจ
มันก็เลยทำรู้สึกว่าลายการจะคุ้นเคยกับลายลายเสียงของ ของน้องเขาอ่ะการพูดสำเนียงแล้วก็การเขียนเพลงแบบเนี้ยอ๋อเป็นคนที่มีน้ำเสียงดีแล้วก็มีความสามารถมาก
เฮ้เฮ้เราไม่เจอกันนานแล้วเธอนั้นเป็นไง
ผมส่งนี้ไว้กี่เดือน
บ้างเธอบอกสบายดีแล้วเธอล่ะบ่าวไทยบ้านเธอเป็นไงบ้างฉันสบายดีไม่ต้องห่วงแต่ช่วงนี้มันน่วงหน่วงพออากาศมันหนาวทำให้ใจฉันเหงาไม่ค่อยมีสาวๆมันเคยกับเคยเขาอยู่คนเดียวมานานอากาศเลยเช้าๆเลยต้องนั่งสงสารมีแค่ทอมมันเผาฉันนั่งมึนแล้วก็นั่งเมานั่งนึกถึงเรื่องเก่าเรามันลึกซึ้งแบบอย่างเอานั่งยันเช้าจนสั่งเมายังไม่นอนเลย
คนชื่อออฟหล่อเก่ง มีการนึกด้วย นะ อ๋อปกติออฟเป็นคนเขียนเพลงเองใช่ไหม เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ต้องชอบอีกเพลงหนึ่งที่เขาเพิ่งปล่อยนะในอีกเพลงหนึ่ง เอาจริงๆอ่ะเพลงเขาไม่ได้แบบหลายนาทีนะประมาณสองนาทีห้าสิบวิอะไรเงี้ยบางทีก็สามนาทีอะไรเงี้ย
Maybe
เอาจริงๆตัวน้องออฟเป็นคนหล่อนะ
you, yeah, oh,
พี่นิงสวัสดีค่ะ
my baby yeah คนอะไรทำไมดูด
อันนี้ผมก็ชอบ อันนี้ผมก็ชอีบ
คุณเป็นดูแลโคตรดี ยิ่งเต้นเพลงตะกี้แล้วตะกี้ตะกี้เอยเธอเราเราทันนี้แล้ว
<laughs> ผมนะ
อยากเห็นเธอ
รอ
เธอโน
ตามสไตล์บ้านเราเลยคนตรังบ้านเราเลย
บา ตอนเธอเองกายตรงโซฟาเธอทำฉันในโคมาขอแค่เธอนั้นโทรมาแล้วก็พร้อมเชลโลมา ฉันก็ขอแค่เพียงได้ดู
อ่า
มันคิดถึงเธอก็เพียงแค่สนุก พอเห็นเธอแล้วก็ใจฟูแบบเธอมี what can I do ดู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 
เพราะมาก
ดูอยากจะชวนเธอมาอู้อู้อู้
ใส่หัวพี่แน็กแทน
เพราะว่าแก้มเธอ
เราตุยแล้วเกิดใหม่ดีกว่าออฟเราสองคน
ได้ลองจับโอยจุกรูจุกรู damage เธอรุนแรงดีก็เพราะว่าเธอนั้นน่ะคือ my type Lady my baby คะแนนให้เต็มสิบเธอนั้นจะโอเคไหม
น้องชายผมมาขออนุญาตเปิดเพลงให้น้องฟังหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบ
ว่าจะใส่
เพราะมาก
ตัวเอ้ยเพราะว่าคนนี้ผมขอบอกเธอขึ้นมาเลยว่า baby คนอะไรทำไมดูดี คุณเป็นดูแลโคตรดี
เอาจริงๆเขาเป็นคนหน้าตาดีนะแล้วจริงๆออฟเป็นคนบ้านเดียวกับพี่แน็กเรือนเอ้ยไม่ใช่พี่แนนด้วยนะพี่แนนก็คนตรังนะครับพี่แนนไอดอลเดอะซีรีส์อ่ะ
ตอนเธอเองกายต้องโซฟาเธอทำฉันให้โทรมาขอแค่เธอนั้นโทรมาแล้วก็พร้อมเชลโลมา
ยืนหน่อยคนอุ้ยได้ครับ
ฉันก็ขอแค่เพียงได้ดู มันคิดถึงเธอก็เพียงแค่สนุก
คนอุ้ยแฟนออฟซี
พอเห็นเธอแล้วก็ใจฟูแบบเธอมี what can I do ดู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 อยากจะชวนเธอมาอู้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 เพราะว่าแกมเธอดีมันได้ฟุกกูฟุกกูพอได้ลองจับโอยจุกลูจุกลู พอมีเธอฉันก็ให้แพนิคพอได้อยู่ข้างเธอโลกทั้งหมดโรแมนติก ได้ไปทะเลกับเธอทุกปีถ้าเธอไม่ get away
ต้องเป็นแฟนคนอุ้ยเป็นแฟนของออฟเอง
แบบนั้นฉันไม่โอเค ฉันพูดจริง